นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
อืมเอาเข้าไปเอาเข้าไป
อะไร
อันนี้ดีเอาไฟไว้เดี๋ยวกลัวมองไม่ชัด
เฮ้ยเมื่อกี้ชัดแล้วมีแฟลช
เออ กูเพิ่งกลับมากูก็โดนเลยเลย
เฮ้ยตัวต้อง
อย่าลืมเอาไอ้อัพโหลดลง channel นะไม่อัพโหลดกูโกรธเลยนะ
ฮะ
มึงไม่อัพโหลดกูโกรธเลยนะเนี่ย
อัพแน่ไม่ต้องห่วง
โอ้โห กูประชดไอ้สัตว์
มึงท้ากูแล้วอย่าลืม
อะไร
คำท้าคุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้
ว่าแย่จัง
ยังอัดอยู่เนี่ย อะไร
อืม ไอ้ทรราช
ดีนะคือชมหน้าของ zeroheart แคตเตอร์
เขาเห็นกันจนเบื่อแล้ว
แต่อย่างนั้นเขาคงไม่เห็น zeroheart เปิดแฟลชแต่งหน้า
แปลงด้วยไอ้สัตว์
แล้วก็ทำ เอ๊ะ อย่างเงี้ย
เอาแล้วแต่งงานก็ต้องมี ไอ้เงี้ย
อย่างเงี้ยรู้เดี๋ยวมันแต่งบ่อย ไอ้คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้รู้นะ
ที่นี่ก็เล่นจังเลย
เอ้ยแต่เอาไอ้คุ้มนี่คือชมหน้าของ zeroheart แคตเตอร์ ก็เป็นได้
มันเป็นไปแล้วไม่ก็เป็นได้แล้ว
คือกูไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะกูเลยใส่ก็เป็นได้เข้าไป
แหม
และคุณบอส zeroheart อาจจะเป็นตุ๊ดก็เป็นได้
อ้าวมา เฉยเลย
ดูแม่แต่งหน้าอะไรเงี้ยแบบมีการรู้เลยนะครับต้องแต่งหน้าทำยังไง
เห็นคนที่บ้านทำบ่อย
โอเคมีอะไรจะฝากไหมฮะคุณบอส
ขายของเหรอ
เอา กล้องถึงกันแหลกเลยทีเดียว ขอขอบคุณเกม Steam Store อะไรและสกายนะฮะ
เอ้ยยัง สวัสดีครับ
โอ้โห
ผม zeroheart มาจากรายการ i v e n 2นะฮะ วันนี้ก็ขอโฆษณารายการ i v e n 2นะครับผม เป็นรายการที่จะพาไปเที่ยวนะฮะ มันมาขายของกันนะวันนี้มาขายของ
อ่า
นะฮะบริจาคกันเข้ามานะโอ้โห
เออ
รับรองก็อื้อซ่าเลยนะ
อะไรเอื้อ
<laughs> ก็รายการ i v e n 2นะครับผม เป็นรายการไปเที่ยวนะฮะ EP แรกคือบ้านคุณปื้มโกโกโร่เรคคอร์ดนะฮะ
นะ
ตัดออกฮะอันนี้ตัดออกนะ
เดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดออกงั้น
อันนี้ต้องตัดออก
ฮะ
อันนี้ต้องตัดออกไม่ได้เป็นพูดไม่ได้
เพราะ เพราะฉะนั้นเว้ย เดี๋ยวมึงอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้กูจะยังไม่ลงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เดี๋ยวมึงอ่ะจะต้องมาตัดให้กูเพราะกูตัดยังไม่เป็น
ชิบหาย งั้นอันนี้ไม่ให้เขาเอ้ยเดี๋ยววันที่10เดี๋ยวผมไปนี่หว่า
เออวันพรุ่งนี้คุณมาแล้วอ่ะจนถึง
เออว่ากูนึกถึงวันที่ 26 8อย่างเดียวเลย
เอาหนึ่งกันหนึ่ง คุณ จำหนึ่ง เมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
นะ
ไอการสนทนากันระหว่าง
อะไร
คุณบอส zeroheart แล้วก็โคโกโร่เลยปอปื้มหอยทากจากโคโกโร่เรคคอร์ด
เอออยู่ดีๆมันก็หยุดแล้วมันก็ไปบอกฉายาตัวเองเว้ย เออมันมีอย่างนี้ด้วย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
อย่าลืมดูไว้อย่าลืมดูครับ
นะครับก็
ก็
รายการ I Went To นะครับผมเป็นรายการที่จะไปเที่ยว
ไร้สาระนะฮะ
ไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็คือไปเที่ยวอ่ะ พูดเลยว่าไปเที่ยวอ่ะ
พูดเลยว่าไปเที่ยวแล้วตังอ่ะ
ฮะ
ตังอ่ะ
ฮะ
ตังอ่ะ
แรกๆก็ไปแถวๆนี้กันดิเออ แม่
รู้สึกจะคิดหนักนะ
มาถึงมึงก็ไปกระบี่เลยไง
กูจะไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วเหี้ยอะไรแม่งก็ยิงไง
ไปล่อระเบิด
โอ้โห
เอา
ไม่ชมไม่
ท้าทายไงเหี้ย ของอะไรข
ท้าทายอำนาจประชาชีดิเหี้ย
องคนอื่นของคนอื่นเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดไม่ได้อันนี้ก็พูดไม่ได้
ก็ตัดออกไง
เดี๋ยวตัดออก
ตัดอยู่แล้ว จะให้ตัด ตัดเปิ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตัดง่ายเองเลยวะ
พอเฮียไร้สาระแล้ว
เธอแล้วเธอ
ฝากอะไรหน่อยก่อนจบ ไอเวนทูฝากแล้วไอ้เหี้ย
รายการเป็นทุก
ฝากแล้วฝากอีก เอาอย่างอื่นดิชาแนลมึงอะไม่ฝากอะ
ครับผมก็ติดตามไปได้นะช่อง Zero Heart Caster นะครับผมจากเอ้ยกูจะแนะนำตัวเองทำไมวะเนี่ย
เออ
ช่อง Zero Heart Caster นะครับผม
แนะนำอีกแก
ไม่ไปถึงแนะนำตัวเองอ่ะ อยู่ดีๆกู
เอาเดี๋ยวเราต่อเลยเราต่อเลยเสียเวลา
พูด ผม ก็ยังไงก็ขอฝาก Zero Heart คนนี้ไว้ในดวงใจแม่ยกทั้งหลายด้วยนะครับ
นะฮะตอนนี้
โดนมาเยอะแล้ว
คุณบอสกำลังช้ำใจนะฮะ
แต่ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ตอนนี้คุณบอสกำลังช้ำใจนะฮะ
เจ็บและช้ำเพราะโดนยำบิดมาก็โดนทันที
รอใครสักคน รอใครสักคนมา <laughs> ตอนนี้หัวใจคุณบอสกำลังชอกช้ำรอใครสักคนมาซ่อมนะฮะ
อี
ที่ซ่อมนี่หมายถึงซ่อมแซมนะไม่ใช่ถึงไม่ใช่จับซ่อมนะไอ้เหี้ย
แหม
เอาละก็คลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้สัมภาษณ์คุณบอส
ก็ไม่ได้อะไรนะก็รอใครสักคนหนึ่งอะนะ
ยกตัวอย่างเช่น
อืมไม่เอาไม่เอาไม่พูด
เราจะเฉลยท้ายรายการนะฮะซึ่งมันก็ไม่มีหรอกครับเพราะกูไม่คิดจะปิด เอาละ คลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้ สัมภาษณ์คุณบอส zeroheart ซึ่งแอบถ่าย ตั้งแต่แรกแต่มันรู้ตัว
แอบถ่ายอะเนี่ยโห
ตอนแรกแอบถ่ายไง
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ตอนแรกแอบถ่ายอะแต่แล้วแรกเสียงรู้ตัวไง แอบถ่ายถึงบ้านเลยเนี่ยไอ้เนี่ย
อืมแอบถ่ายถึงบ้านเลย
กล้อง ถามว่ากล้องใครกล้องมันเองด้วยครับแอบถ่ายกล้องมันเองด้วย
มึงกลับมากูโดนเลย
โอ
กูก็เป็นคนเปิดเองด้วยนะเนี่ย
เค โอเคครับก็อย่าลืมติดตามผลงานของกับผมปอปื้มหอยทากจากโคโกโร่เรคคอร์ดนะฮะ
อยู่ไหนวะไม่เคยดูสักอันเลย
เอ้ยได้ข่าวคุณ subscribe ผมอยู่หนึ่งเนี่ย
เออแหมเราก็ต้อง
ช่วยกันทำอาหารแดกนะฮะ
ช่วย พูดซะไม่มีอันจะกินเลยเหี้ย
โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้คราวหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย
ตาย
ทำไม บายไหมดิ
บ๊ายบาย
บายไหม
บ๊ายบาย
บายไหม เอาแบลเอาแบลวันนี้นี่บายบายแบลแบลแต่งหน้าปั๊บปั๊บบ๊ายบายอ่ะ
ฮะ
เออ
อืม
เออน่ะครั้งนึงโอ้ โอเคตัดก็ตัด